สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผม อ่าวันนี้มารีวิว รถเข้าใหม่นะครับเป็นรถยันมาสี่สิบห้าแรงนะครับ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับผม อ่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับผม อ่า รถปีห้าสี่นะครับผม รถปีห้าสี่ ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงครับผมอ่า รถคันนี้เครื่องเกียร์แน่นดีนะครับผมแน่นๆเลย อ่า ทางร้านเราปรับสภาพ เฉพาะช่วงล่างนะครับผมอ่าลูกหมากเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับอ่า เก็บรั่วซึมเรียบร้อยนะครับผม ยางดีสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย ปรับสภาพช่วงล่างสวยๆเลยนะครับผม สีกระโปรงสีเดิมนะครับ สีฝากระโปรงสีเดิมนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็สีเดิมนะครับ เราเก็บสภาพสีห้องโดยสารด้วยนะครับผม ให้สวยๆเลย ให้ถูกใจลูกค้าเลยนะครับผม รั่วซึมไม่มีนะครับแห้งๆเลยนะครับเพราะว่าทางร้านเก็บรั่วซึมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกหมากก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม ลูกหมากแน่นๆเลย บูทสลักใต้ท้องนี่คือ เราทำให้แน่นเลยนะครับผม ไม่โยกเยกเลยนะครับแน่นๆเลยครับผม เวลาขับไป ไม่ไม่โยกเยกไม่ดังแน่นอนนะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับ อ่า มาพร้อมกับผาน หกนะครับใบยี่สิบสี่นะครับผม มากับรถเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายกันครับ ช่วงท้ายปรับสภาพสวยๆเลยครับผม สินไม่รั่วนะครับ ล้อหลังซ้ายขวานะครับผม เพา พี ที โอ เต็มๆเลยนะครับผม อ่า ก้ามปู เหมือน รุ่นใหม่เลยนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไม่แตกนะครับ หลังคาก็ไม่แตกนะครับ ลูกค้าครับผม รถไม่เคยผ่าท่อนเลยนะครับผม ช่วงล่างก็สวยๆเลยนะครับผม ลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับ มาดูด้านหน้ากันครับผม อ่า ใบมีดก็ดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบ การทำงานกันเลยครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผม อ้าว เอาใบมีดเลย ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม อ่า ปั๊มดีนะครับผม มาดูผานนะครับผม โอเค เอาวิ่งเลย ลูกค้าท่านใด กำลังมองหา รถ ยันมาสี่สิบห้าแรงนะครับผม อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับผม รุ่นท็อปนะครับ ย้ำนะครับเป็นรุ่นท็อป สวยๆครับ ปรับสภาพช่วงล่างนะครับผม เครื่องเกียร์ไม่เคยถอดนะครับเราเก็บสีเฉพาะช่วงล่างนะครับผม อ่า ฝากระโปรงสีเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็ มาดูรถได้นะครับผม หรืออยากจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับ อ่าวิ่งเงียบๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูขับเคลื่อนสี่ล้อกันครับผม เดี๋ยวมาดูขับเคลื่อนสี่ล้อกันครับ มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผมเอาเลย ดันเลยดันเสาดูเลย อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับไม่ดังนะครับ อ่า แน่นๆเลยนะครับเครื่องเกียร์แน่นๆเลย ผานก็ไม่ตกนะครับผม เขา พี ที โอ ก็เต็มนะครับ ยางก็ดีสี่เส้นนะครับผม ดันเสาให้ดูอย่างชัดเจนเลยครับ พอ เดี๋ยวเปิดหม้อน้ำให้หน่อย เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำกันครับผม ลูกค้าท่านใด เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม หลังคาไม่แตกนะครับผม ได้ท่อ สูงๆด้วยนะครับผมท่อซิ่งด้วยครับ อ่าเปิดดูหม้อน้ำหน่อย ดูเครื่องนะครับเดี๋ยวทางร้านเราเปิดให้ดูเครื่องนะครับ เปิดเครื่องให้ดูนะครับผม อ่าเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับสวยๆเลย ดูเครื่องนะครับ ฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับผม อ่า เปิดให้ดูหน่อยเออ อ่า ไม่ไอไม่พ่นนะครับผมอ่าแน่นเลยนะครับปิดเลย เอาเช็ดออกหน่อยเช็ดออกด้วยเออ สุดยอดเลยเอา เอานี่มาใส่แล้วก็ปิดเครื่องเลย เครื่องแน่นๆนะครับลูกค้าครับผมเครื่องไม่เคยแกะเลยโอเคครับ เออเอาฝากระโปรงลง เออ เดี๋ยวเอาผานลงก่อนนะครับ อ่า คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็น รุ่นท็อปนะครับ ยันมาสี่สิบห้าแรงนะครับผมราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมลูกค้าท่านใดกำลังมองหามาดูรถได้นะครับ ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้าครับผม ลูกค้าไม่สะดวกมาโทรสอบถามรายละเอียดจองทางออนไลน์ได้นะครับผม อ่า ร้านดาวรุ่งเจริญทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ กราบสวัสดีครับ